รูปสวยมากเลยครับ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ได้ถ่ายกับพี่ ๆ ตัวเป็นๆ
พี่ๆครับ ผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
แล้วใครจะเป็นคนถ่ายรูปเนี่ย
งั้นโอน้อยออกเลยดีกว่า
โอน้อยออก
คงต้องเป็นเราสินะ
เฮ้ย เราขอดูรูปหน่อยดิ
ได้เลยจัดไปอย่าให้เสีย
โอ้โหแต่ละรูปหน้าชัดมาก
คุณเคยถูกบูลลี่ไหม เชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากถูกบูลลี่แน่ๆ
พี่ครับผมโดนบูลลีตลอดเลยครับ พี่มีวิธีช่วยให้ผมเอาตัวรอดได้ไหมครับ
วิธีที่ 1 ให้คุณนิ่ง ถ้าเรานิ่งแล้วเขายังไม่หยุดให้ใช้วิธีที่ 2 วิธีที่ 2 นั่นคือให้คุณหนีออกมาจากสถานการณ์ที่เลวร้าย